แตนแตนแตนแต่แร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 น สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook มาจากดูมวยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ บ้า มันต้องไปดูมวยบ้างแล้วเนาะเพราะว่า เรามันก็นักมวยเก่าเหมือนกันเลย ถึงแม้ว่าไม่โด่งดังอลังการเหมือนคนอื่น <laughs> แต่ ก็ดูมวยบ้างแค่2 ชั่วโมง ก็เลยขี่รถเลาะๆมานี่ มาที่แสระละหงนาละหง ก็เลยมาเจอตาคนหนึ่งแกเป็นคนขยันเป็นเกษตรกรที่ บ้า น่าจะทำคลิปก็เลยขออนุญาตทำคลิปเลยนี่ คุณผู้ชม เราจะเห็น ไอตัวสีขาวๆทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยมันชื่ออะไรนะตา โอ้แพะบ่ แพะกะแกะ เป็น น่าจะเป็นคนแรกนะที่มาเลี้ยงแต่แถวเนี้ย เนี่ย เราเนี่ยอายุปูนี้แล้วนู่นนู่นนู่นคนเลี้ยงเขานู่น นู่นถือร่ม ว่า ชื่ออะไรเนาะคนเลี้ยง แกะเลี้ยงแพะ หน้าตาสวยไหมไหนสัมภาษณ์หน่อย <laughs> นะ น่าจะเป็นเกษตรกรคนแรกนะนี่นาแกก็ มีสวนยางด้วยมีผสมมีกล้วยมีอะไร ข้างล่างนี่น่าจะปลูกหญ้าเอาไว้แพะมันกิน น่าจะเป็นคนแรกแหละ เพราะว่ามาอยู่เนี่ย30 กว่าปีแล้วผมเนี่ยบ่ นู่นนาละหองมันอยู่ตรงนู้นนาพ่อตาอยู่ตรงนู้น <laughs> ฮะ ทางนี้ก็พ่อตาเหมือนกันถ้าพูดตรงไปตรงมา เนี่ย แกขยัน เลี้ยง แกะ ก็ดี เสียงแอะนู่น แอะ ประมาณ50 ตัวนะครับ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่าง มีสระน้ำ มีท่อเยอะแยะเลย นี่ ไอ้ตรงนี้ คุณตาทำอะไรล่ะตรงนี้
คอกแพะ
โอ้ทำคอกมัน
คอกแพะแม่ลูกอ่อน
นี่ฮะ แกกำลังทำคอกแพะ แม่ลูกอ่อน ตัวจริงเสียงจริงก็นี่นู่นหัวเราะกากเลย แกเป็นคนขยันหมั่นเพียรแกชื่อตาโพด นามสกุลอะไรนะคุณตา
ผลทุ่มผลทุ่ม
โอ้ตาโพดผลทุ่ม เอาละฮะ นี่คุณตาทำโรง กี่อันนี่เราใส่ กี่ห้องหนึ่ง
ทางโน้น 4 ห้อง
สองโอ้ทางนี้สี่ห้อง
ทางนี้
ทางนี้สี่
ตัวนั้นคอกขุน
คอกขุนไอตัวนี้
ตัวนี้คอกแม่ลูกอ่อนเหมือนกัน
แม่ลูกอ่อน บ้าก็หมดหลายตังค์นี่ เฉพาะแต่ทำสวนทำนู่นผมไม่มีปัญญาหรอกผมคนหน้าตาดี
<laughs>
แค่ผมไปดูมวยผมก็มาได้ช็อตเด็ดแค่นี้ก็ ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้ามีสปอนเซอร์ฝากให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วยเพราะสปอนเซอร์ก็จะเป็นยาชูกำลังนี่คือที่ของคุณตานี่มีกี่ไร่ที่ทำนี่
กาแฟ ประมาณ11 ไร่ 12 ไร่
12 ไร่แกว่าประมาณ12 ไร่ บ้า เอาละฮะคุณผู้ชม12 ไร่นี่ปลูกทั้ง เขา ปลูกกล้วยปลูกต้นมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมบอกคุณตา
มะพร้าวแกงมะพร้าวกะทิ
โอ้มะพร้าวกะทิธรรมดาเลย
ครับ
กี่ต้นล่ะมะพร้าว
ลืมแล้วไม่รู้กี่ต้น
ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าลืมก็ขอบคุณสำหรับคุณตา
ประมาณ 40-50 ต้นมั้ง
40-50ก็ธรรมดาที่ไหนถ้ามันออกลูกมา ลูกต้นหนึ่ง40โอ้โหหลาย <laughs> เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับคุณตาเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันจะนานไป
ทำหาแหละ
ฮะ
ไม่รู้จะทำอะไร มาทางเกษตรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไม่รู้ทำอะไร
คนเราอ่ะ
สมัยโรคเยอะคนก็โรคสัตว์ก็โรคไม่รู้จะเลี้ยงอะไรไม่รู้จะทำอะไร
ใช่
ทำหาแบบนี้แหละเพื่อมันถูก
ถ้าไม่ถูก
<laughs> ก็แล้วไป
ก็ได้นี่ก็เห็นมันได้เยอะแล้วนี่
<laughs>
นั่น
เรื่องลงทุน
ตั้งหลายตัวแล้ว
เรื่อง
ตอนแรกเอามากี่ตัวล่ะตอนแรก
สองตัวเองลองดู
ทำไมถึงได้เยอะอย่างนี้ล่ะ
ซื้อมาเพิ่ม
อ๋อซื้อมาเพิ่ม
เรื่อยขาย
แล้วมันออกลูกมาเพิ่มไหม
ออกลูกเพิ่มแต่เลี้ยงยากหน่อย
โอ้เลี้ยงยากหน่อย
จุกจิก
อ่ะคุณตาครับผมเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวมันจะนานไปนะครับคุณตาโพดผลทุ่ม
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ
แห่งหมู่บ้าน บ้านโคกสง่าตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เกษตรกรที่มีความขยันหมั่นเพียร นะขอบคุณมากนะแตนแตนแตนแต่แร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 น มาเยี่ยมสวน คุณตาโพดผลทุ่มจ้า